สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงภัทราพร อุดมพรธนกิจ สูติแพทย์และแพทย์เวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ค่ะ สำหรับเรื่องของการออกกำลังกายในคนท้องนะคะ ในปัจจุบันก็จะเห็นว่าการออกกำลังกายในคนท้องเนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้น ดาราและเซเลบหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็หันมาสนใจเรื่องของการออกกำลังกายมากขึ้น ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าใครบ้างที่เหมาะกับการออกกำลังกายนะคะ โดยทั่วไปแล้วในการตั้งครรภ์ที่มีความเสี่ยงต่ำสามารถออกกำลังกายได้โดยปลอดภัย ไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดภาวะแท้ง ทารกน้ำหนักตัวน้อย หรือการคลอดก่อนกำหนดนะคะ แต่คุณแม่บางรายที่มีความเสี่ยงสูง ตัวอย่างเช่น การมีโรคประจำตัว เช่นโรคปอด โรคหัวใจ มีภาวะความดันโลหิตสูง ภาวะครรภ์เป็นพิษ มีภาวะซีด หรือตั้งครรภ์แฝด ภาวะรกเกาะต่ำ หรือมีเลือดออกจากช่องคลอด อันนี้จะไม่แนะนำให้ออกกำลังกายนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วคุณแม่แต่ละท่านควรจะมีการปรึกษากับสูติแพทย์ที่ดูแลการฝากครรภ์เพื่อที่จะได้ประเมินความเสี่ยงว่าเราสามารถออกกำลังกายได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่านะคะสำหรับประโยชน์ของการออกกำลังกายนะคะ ก็จะช่วยลดอาการปวดหลัง ลดอาการท้องผูก ช่วยลดโอกาสการเกิดเบาหวานขณะตั้งครรภ์ ลดความเสี่ยงของการเกิดครรภ์เป็นพิษ ช่วยให้ระบบหลอดเลือดและหัวใจแข็งแรง แล้วก็ยังช่วยลดน้ำหนักหลังคลอดได้อีกด้วยนะคะ โดยการออกกำลังกายที่หมอแนะนำนะคะ จะแนะนำเป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิกที่มี moderate intensity โดยเป็นการออกกำลังกายที่ทำให้มีอัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้น มีเหงื่อออก หมอจะแนะนำให้ออกกำลังกายอย่างน้อยเนี่ย 150 นาทีต่อสัปดาห์ หรืออย่างน้อยเนี่ยวันละ 30 นาที เป็นเวลา 5 วันนะคะ ตัวอย่างเช่น การเดินเร็ว การว่ายน้ำ การออกกำลังกายในน้ำ โยคะ หรือพิลาทิสสำหรับคนท้อง ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีคลาสมากมายที่ทำมาสำหรับคนท้อง ซึ่งก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของการยืดหยุ่นกล้ามเนื้อ ในเรื่องของการโฟกัสที่การหายใจ ช่วยให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้นสำหรับการออกกำลังกายที่ไม่แนะนำนะคะ คือการออกกำลังกายที่มีการกระแทกตรงส่วนท้อง มีการสัมผัสกับตัวผู้เล่น เช่นในเรื่องของการต่อยมวย หรือบาสเกตบอลเป็นต้นค่ะ การปฏิบัติตัวระหว่างออกกำลังกายนะคะ หมอแนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆ ทั้งก่อน ระหว่าง และหลังออกกำลังกายค่ะ หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายในที่ที่มีแสงแดดจัดๆ หรือว่าอากาศไม่ถ่ายเท เพราะจะทำให้เราเกิดภาวะขาดน้ำได้ง่าย คุณแม่ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่หลวม ใส่สปอร์ตบรา หลีกเลี่ยงท่าทางที่นอนหงาย หรือยืนนานๆ เพราะว่ามดลูกจะไปกดกับหลอดเลือดที่ไหลกลับเข้าสู่หัวใจ ทำให้เกิดความดันต่ำได้ค่ะ หากมีอาการผิดปกติระหว่างออกกำลังกาย เช่นเจ็บท้อง มีท้องแข็ง มีมูกเลือดออกจากช่องคลอด มีน้ำใสไหลออกจากช่องคลอด มีอาการเจ็บหน้าอก อ่อนแรง ให้หยุดออกกำลังกายทันที แล้วรีบมาพบแพทย์นะคะ สุดท้ายนี้หมอขอให้คุณแม่ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการดูแลลูกน้อยในอนาคตค่ะ